CSR คือการที่องค์กรหรือบริษัททำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม โดยไม่เน้นเพียงแค่การแสวงหาผลกำไร แต่ยังใส่ใจผลกระทบที่เกิดขึ้นจากธุรกิจ และพยายามสร้างคุณค่าเชิงบวกให้กับผู้ที่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด ความสำคัญของ CSR สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร เพิ่มความเชื่อมั่นจากลูกค้าและสังคม ช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน สร้างความรับผิดชอบต่อสังคม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริษัทกับชุมชน ตัวอย่างโครงการปันสุขให้ชุมชนของ ปตท. บริษัท ปตท. ดำเนินโครงการ CSR ที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน เช่น แจกทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน สร้างแหล่งน้ำสะอาดให้กับหมู่บ้าน ปลูกป่าและฟื้นฟูธรรมชาติ ส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่น เช่น ฝีมือหรือการแปรรูปอาหาร ให้ความรู้ด้านพลังงานสะอาดและสิ่งแวดล้อม ธุรกิจเพื่อสังคม คือธุรกิจที่มีเป้าหมายหลักเพื่อแก้ไขปัญหาทางสังคมหรือสิ่งแวดล้อม โดยใช้รูปแบบธุรกิจในการดำเนินงาน เช่น การขายสินค้าและบริการ โดยรายได้จะถูกนำไปใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม ไม่เน้นกำไรสูงสุดให้ผู้ถือหุ้น แต่เน้นเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อชุมชน ลักษณะเด่นของ SD มีพันธกิจเพื่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อม ดำเนินการแบบพึ่งพาตนเอง สร้างรายได้จากการขาย กำไรถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่พึ่งเงินบริจาคหรือทุนจากภายนอกในระยะยาว วัดผลลัพธ์ทางสังคมควบคู่ไปกับผลลัพธ์ประกอบการ ตัวอย่าง โมเดิร์นเอไลท์ เป็นธุรกิจเพื่อสังคมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมออกแบบกิจกรรม เช่น โฮมสเตย์ งานฝีมือ ปลูกป่า ดำน้ำ เก็บขยะ รายได้เข้าสู่ชาวบ้านโดยตรง ไม่ไหลออกไปยังนายทุน ผลกระทบเชิงบวก ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น คนในพื้นที่ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตน นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ลดการย้ายถิ่นฐานและส่งเสริมความยั่งยืนในท้องถิ่น